สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ก็จะมารับเฌอแตมที่โรงเรียนค่ะ วันนี้เฌอแตมมีสอบนะ เป็นสอบวันสุดท้ายแล้วของ เอ็น วัน เขาจะขึ้น เอ็น ทู นะคะ ก็เลิกครึ่งวันแม่มารับ มารับกับคุณตาคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณพ่อไม่ว่างนะ คุณพ่อไปธุระ นี่จะถึงโรงเรียนเฌอแตมแล้วนะ เดี๋ยวไปรับเฌอแตมพร้อมแม่กันนะคะ ถึงแล้วค่ะ เห็นตึกโรงเรียนเฌอแตมไหมสีสวยมากเลย เราก็มาเร็วนะ อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ โรงเรียนถึงจะเปิดประตูให้เข้าไปรับเฌอแตมได้นะ ตอนนี้ก็หาที่จอดรถก่อน ตอนนี้นะคะ จอดรถเรียบร้อยแล้ว มีเวลา สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อขนมนะ รอเฌอแตม แล้วก็เข้าไปรับเฌอแตมกันค่ะ ไปดูขนมกันค่ะ เดี๋ยวพี่เอานมนมหนองโพที่เป็นขวดขวดหนึ่งอะค่ะ เป็นเท่าไหร่คะกับ
เป็นสี่สิบ
นี่นะคะ ขอหลอดไปด้วย ขอบคุณค่ะ นมกับนักเก็ตค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้นมกับนักเก็ตนะ เดี๋ยวให้ทานเล่นๆบนรถนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวแม่ต้องไปเข้าแถว เพื่อที่จะรอโรงเรียนเปิดนะคะ แล้วก็เข้าไปรับเฌอแตมกันค่ะ
ท่านประถมเขาเนี่ยโชว์
ใช่อ่ะ เดี๋ยวไปกดให้แล้วแม่เข้าไปก่อน อ่ะเข้าไป เข้ามาแล้วนะคะ ก็ต้องมีสแกนนิ้วนิดนึงนะของโรงเรียนเฌอแตมนะคะ ถึงเข้ามารับได้ แม่ก็สแกนนิ้วไปแล้ว ตอนนี้นะ เข้ามาพร้อมคุณตาคุณยายค่ะ เดี๋ยวจะถึงห้องเฌอแตมแล้ว เห็นเฌอแตมไหมอยู่ไหน เห็นยังคะ เห็นไหม
เห็นน้องปุณ
ยังไม่หันมาเลย นั่นยาย่าเรียกแล้ว เพื่อนเขาเรียกแล้ว แม่แม่แม่แตมหันมาแล้วแม่
ไหนอะ
ยังยังไม่ยอมหัน น้องเพลินมาแล้ว
เพลินมาก่อนเลย
ใช่เพลินมาก่อนตลอด ยังไม่ยอมมาเลยอะ
เห็นหรือยังน่ะ
เห็นแล้ว
ฮะ
จ๊ะเอ๋
น้องเพลินหวัดดียังลูก
โอ้สวัสดีค่ะโอ้
น้องปูน น้องปูนครับ
สวัสดีค่ะยังคะเฌอแตมสวัสดีคุณตาคุณยายยัง
เออ
สวัสดีค่ะ bye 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 teacher ก่อน bye bye
มาตับแก้มดี
อ่ะแต่เฌอแตม bye bye teacher ก่อน bye bye thank you see you tomorrow bye bye
บ๊ายบาย แม่มาแล้วลูกนะเดี๋ยวแม่
จ๊ะเอ๋มารับแล้ว มาเร็วไหมโอ้อะไรอะลูกมีอะไรคะ
นม
เรียบร้อยแล้วนะคะ รับเฌอแตมแล้ว ไปกลับบ้านกันเลยเฌอแตมบ๊ายบาย ส่งจุ๊บกับแม่หน่อย ไป
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ